นี่ปลายท่อเรา ก็เป็นท่อชาญสปีดนะครับ เนี่ยป้ายใหม่นะครับเนี่ย ทรงก็น่าจะได้นะครับ เนี่ย
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องท่อชาญสปีดนะครับก็ผมสั่งมานะครับใน TikTok นะครับแพ็คมาแบบนี้ครับแพ็คมาดีอยู่นะครับผมสั่งมาในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งก็ประมาณนี้เป็นผ่าหมกนะครับชาญสปีดป้ายน้ำเงินครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะสวยไหมผมสั่งแบบผ่าหมกมานะครับโอเคผมขอแกะกล่องก่อนนะครับแต่ว่ารถยังไม่ได้อยู่กับผมนะครับรถอยู่ร้านซ่อมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ มันจะสวยไหมแล้วก็เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเสียงมันจะเพราะไหม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ คอท่อก็ประมาณนี้นะครับนี่ ผมก็สั่งเป็นคอ ยี่สิบห้านะครับ ออกมานี่ก็ยี่สิบแปดยี่สิบแปดออกมาสามหกมันเป็นคอไล่นะครับชาญสปีดงานเชื่อมก็สวยมากเลยโอเคมาดูท่อนะครับมาดูปลาย นี่ปลายท่อเรา ก็เป็นท่อชาญสปีดนะครับเนี่ยป้ายใหม่นะครับเนี่ย
ว้าว
สวยไหมทุกคนดู เป็นผ่าหมกมอกนะครับปากก็เป็น ปากสามสิบสองนะครับผมไปดูมา มาดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นยังไงนะครับตอนนี้รถมันไม่ได้อยู่กับผมนะครับผมก็เอาไปร้านซ่อมอยู่นะครับมันก็น็อตขาดคาผมจะไปเอาน็อตออกนะครับ โอเคนี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู โอเคนะครับก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูงานนะครับ เชื่อมสวยมากเลย แล้วก็ สีก็ สวยมากเลยนะครับไม่ถลอกไม่อะไรเลย ปากก็เป็นปากสามสองครับมีห้องกั้นนะครับมี คิว อาร์ code ด้วย ไว้สแกนนะครับ ก็มันเป็นท่อหมกนะครับมอกที่ตำรวจไม่จับนะครับ สวยเลยเนียนจิ๊บ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น กันร้อนนะครับถ้าเราไม่ใส่มันไม่สวยนะครับมันตะลืนตะลานยังไงก็ไม่รู้คอตรงนี้ก็เป็นคอสามสิบหกนะครับแต่ว่าออกมาตรงนี้สามสิบสองครับผมก็จะไปเทสให้ดูนะครับว่ามันจะเสียงนุ่มไหมแล้วก็จะวิ่งดีไหมท่อนี้ผมก็จะใช้ขี่ไปโรงเรียนเพราะว่ามันหมกนะครับมันไม่เสี่ยงตำรวจครับถ้าใช้ท่อดังๆไปมันก็เสี่ยงครับเพราะว่ามันเสียงดังครับ แล้วก็เวลาเราจอดอยู่ไฟแดงมันมันเดินเบามันได้ยินครับแต่ว่าท่อหมกมันเดินเบามันไม่ได้ยินครับเพราะว่ามันหมกครับเนี่ยถ้าเป็นลูกตูมันก็จะได้ยินอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่ครับนี่คอก็ประมาณนี้ ชาญสปีดครับ งานเชื่อมสวยเลยก็เป็นสปริงครับเป็นคอ คอสองท่อนครับหนึ่งสองเออประมาณนี้ นี่ข้อต่อมัน โอเค ผมก็จะเอาไปใส่รถทรงเชงเราคันนั้นเลยนะครับไม่ใช่คันที่ผมเอาไปร้านซ่อมนะครับ โอเคนะครับก็ผ่านมาอีกวันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่ท่อเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ท่อชาญสปีดครับพอไล่ครับนี่ก็ชานป้ายใหม่ทุกคนก็เห็นแล้วแหละเออก็รีวิวแล้ว นี่ผมก็จะมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับผมก็จะมาใส่นะครับ ทรงก็น่าจะได้นะครับสวยเลยผมก็จะเริ่มใส่ท่อเลยนะครับแล้วก็เอาไปเทสให้ทุกคนดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอเคก็ถอดเสร็จที่เรียบร้อยก็จริงนะครับขายนะครับ ขายยี่สิบบาทนะครับหยอกหยอกหยอกก็ไม่ขายนะครับผมก็จะเอาไปใส่เว็บร้อยนะครับเว็บร้อยคันนี้เว็บร้อยทรงเชง สวยไหมทรงนี้ทรง ทรงอะไรนะทรงแว้นแต่ว่าใส่ท่อเชงนะครับถ้าใส่ท่อแว้นก็จะสวยนะครับเว็บร้อยเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนชอบเว็บร้อยไหมถ้าชอบก็เม้นมานะครับผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับคลิปหน้า เพราะว่ากระแสมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยไม่ค่อยถ่ายเว็บร้อยครับ ถ้ามันวิ่งสองร้อยอย่างนี้มันน่าถ่ายอยู่ครับอันนี้มันวิ่งยี่สิบครับ เพราะว่า มันยังไม่มีลมนะครับ <laughs> ซึงได้ไหมเรียบร้อยเหรอ เอาขึ้นให้ดูเอาขึ้นให้ดู เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม อย่างแจ๋วอย่างแจ๋วโอเคเราไปเรื่องรถคันนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับก็ได้ใส่คอท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาใส่ปลายดูนะครับทรงมันจะเป็นยังไงนะครับจากทรงเชงใส่ท่อทรงแว้น ทรงมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทรงแว้นนะครับ โอเค นี่ทรงแว้นนะครับผมก็จะใส่กันร้อนด้วยนะครับเพื่อจะปิดสีป้ายนะครับไม่โชว์ป้ายให้ตำรวจดูนะครับผมก็จะมาเทสให้ทุกคนดูว่ามันเสียงจะเป็นยังไงผมก็จะฟังไปพร้อมคนดูนะครับผมก็สตาร์ทครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ใส่ท่อชันป้ายใหม่แล้วก็ท่อหมกนะครับโอเค มาดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นยังไงครับ นี่เสียงก็หมกๆครับ เฮ้ยเสียงมันก็หมกๆแบบ มันก็ก็ดีกว่าท่อเดิมอยู่นะครับดูใกล้ๆเราจะติดให้ดู โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ท่อนี้ก็เป็นท่อหมกนะครับไม่ได้ ผ่าเปิดนะครับเพราะว่า มันจะเสียงดังเกินไปนะครับเอาไว้ขี่ไปโรงเรียนนะครับถ้าเราใส่ท่อเดิมขี่ไปโรงเรียนมันก็วิ่งไม่ออกครับอันนี้ก็พอวิ่งออกกว่าท่อเดิมอยู่นะครับก็ผมก็จะใส่ท่อนี้ไปโรงเรียนครับ โอเค ผมก็จะไปเทสออกตัวให้ทุกคนดูนะครับอยู่ที่ทุ่งนานะครับตัดไปเลยครับ โอเคนะครับผมก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับก็ประมาณนี้ นี่ นี่รถเราผมก็ได้ใส่กันร้อนไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูแล้วก็ตัดรอบเบิ้ลให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะลั่นไหมมันก็ไม่ค่อยลั่นหรอกมันก็ ลั่นกว่าท่อเดิมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เดซิเบลนี่แหละเออ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นี่แหละ เสียงเดินเบาก็ประมาณนี้ เสียงแคมอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมตั้งวาล์วห่างนะครับ โอเคเราจะเบิ้ลให้ดู โอเคนะครับเสียงเบิ้ลก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขี่เล่นๆให้ดูมา เสียงก็ประมาณนี้นะครับเราจะให้ตากล้องขี่เล่นๆให้ดูนะครับ นี่รถเรา ทรงเชงแต่ว่าใส่ท่อหมก ทรงแว้น <laughs> ขี่เล่นๆนี่เสียเด้อ ไม่ต้องแซดครับ เสียงโคตรนุ่มเลย นี่นี่ท่อใหม่ ป้ายใหม่ครับ ท่อชาญสปีด เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ผมก็ใส่มาใช้เล่นเฉยๆนะครับ ทรงรถผมก็ประมาณนี้ ทรงเชงไปโรงเรียนนะครับ <laughs> โรงเรียนผมก็ประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับ ไปไปกลับประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ โรงเรียนช่างกลอุดรนะครับ ผมเป็นเด็กดีนะครับ ผมไปโรงเรียนทุกวันนะครับ ไม่อยากจะโม้ ดู เดี๋ยวนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็ มันก็จะมี คนเต็มรถสักนิดนึงนี่ เมื่อวานก็ฝนตก วันนี้ก็ฝนตกตอนเช้าครับ ส่งได้ไหมทุกคนดู ชีดจากเฟียว คอยี่สิบห้า ออกมายี่สิบแปด ออกมาสามสิบ ออกมาสามสองออกมาสามสิบหก แล้วก็ ไปสามสองครับ เออ มันเป็นท่อแป๊บนะครับ แป๊บตะแกรงแต่ว่ามีห้องกั้นนะครับ มันก็เลยเสียงเบานะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรก็เม้นนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ